เอาละครับก็สวัสดีครับมาอยู่กับTeebGamingครับเอาวันนี้มาอยู่กับคุณป๋อนาจาครับวันนี้เรามาทำอะไรคุณป๋อครับ
วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ด
การอะไรครับ
แคมปัสชักกระดึงนะครับผม
แคมปิชกระดังครับผมโอ้
ใช่ครับผมเขามีเพลงสโลแกนด้วยนะครับผมสโลแกนของ
มาหา เพลงอะไรครับ
ปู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 ไทยรถด่วนกำลังดีอร่อยได้เต็มที่กรอบดีถึงใจ
อ้าวอ้าว อ้าว ถึงใจ ปูปูปูไทยอร่อยถึงใจ
ปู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 ไทยอร่อยถึงใจ ถูกใจทุกคนนี่
เอาดีๆเอาดีๆวันนี้เราทำอะไร มาเปิดการ์ดแคมปัสนะฮะเผื่อได้อะไรนะ
มาเปิดการ์ดครับผม ตอนนี้กำลังเป็นกระแส เผื่อได้ secret นะครับ
ใช่
secret จะมีกี่ใบครับคุณบอล
secret นี่ secret นี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีกี่ใบ เห็นก็คิดกันเลยซื้อมา
ห้า ใช่ครับผมซื้อมากี่ใบครับซื้อมากี่ซองครับ
ตอนนี้มีทั้งหมด 38 ใบฮะก็ซื้อมาก็เหลือ 3 แพ็คสุดท้ายในร้านผมก็เลยเหมามาหมดเลย
โอ้
ก็ตกแล้วแพ็คละ50 บาทแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังขายอยู่ไหมนะเซเว่น ก็น่าจะพังๆลงแล้วเพราะคนไปซื้อเยอะมากเพราะมันเป็นกระแสใช่ไหมคุณปอ
ใช่ครับ
อ่ะเรามาเริ่มเปิดกันเลยไหม
หา secret ได้ครับผม
อ่ะมาใบแรกแฟ
เดี๋ยวครับก่อนเปิดคุณบอลชอบตัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับในเรื่องนี้ครับ
บ ผมหมอผมชอบอากาสะครับ
ใช่ครับ อากาสะอ๋อ
ไม่มีไม่มี
ที่มันเปิด
ไม่มีอากาศะอากาศะตัวร้าย
อากาสะ
อากาศะข้างขึ้น
อ๋อโอเคครับผม ไม่น่ามี
เอานี่เอานี่ก็ได้เอาไปได้ดอกมันแพงโพดเอา
นะฮะ
กิยูได้อะกิยูกิยูกิยู
โอเคครับ GU ตัวแรครับตัวนี้
เอาละเอาละฉีกนะ
เอาละครับ
อ่ะ
ฉีกเอาครับผม
เฮ้ยเหลืองเหลืองอะไรเหลือง
เฮ้ย
อะไรเหลืองเหลือง
ลุ้น ลุ้นลุ้นตรงเหลืองครับผม
หมายถึงการ์ดเหรอครับ
ฟันเพื่อนผมครับ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยฮิโร่
อะไรอ่ะ ทันจิโง่ฮะ ได้อะไรนะ
อันนี้เป็นการ์ดใบที่43นะครับผม
อ๋อ
อ่า
เซลมีทั้งหมดกี่ใบครับล้านใบ
น่าจะ60มั้งครับผมไม่แน่ใจ
เหรออ่ามาใบที่สองเฮ้ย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 
ใช่ครับ อืม ใบที่สองนะครับผม
คุณปล่อยเห็นกล้องผมไหมเนี่ย
มาลุ้นกัน เห็นครับ
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ย มาแล้วครับผม
มาอะไร
ตัวที่คุณชื่นชอบ
อันนี้คือ อะไรวะโทกิโทหรือเปล่าโทคิโท
ใช่ครับผม
โทคิโท อ่ะใบที่สอง เหมือนว่าจะเกลือหรือเปล่านะ วันเนี้ยหรือยังไงไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เกลือเฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยืนเหรอ
โอ้ย ยืนเหรอ
อุ้ย ตัวเดียวกันกับคุณป๋อเลยครับ
จะเป็น <laughs> อันนี้จะเป็นอะไรวะ ผีเสื้อชิโนบุใช่ไหมวะไม่รู้อะไม่รู้อะ
เฮ้ยมันการ์ดเรืองแสงป่ะ
ไม่รู้อะ
มันเรืองแสงป่ะ
ไม่เรืองแสงแสงกูนี่แหละ ไม่เรืองแสงปกติปกติโอเค
อ๋อ ถ้าไม่ถ้าเป็นการ์ดฟอยล์มันก็จะอันนั้นไงมันก็จะเป็นพวก ultra rare อะไรอย่างเงี้ย
เอาใต้สติงนะ
หายาก
เฮ้ยเฮ้
ใช่ใต้
ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บอึ๊บโอ
เฮ้ยครอบค้รัว
ย
ครอบครัว มาทำไมครอบครัว
ครอบครัวครับผม ครอบครัวนินจาครับผม
ครอบครัวนินจา
วิรานิเชน
มาไปต่อไปเชียร์ดีกว่าง่ายกว่า คู่สักคู่
ใช่ครับ เออต้องพลิกขึ้นมาดิเอออย่างนั้นแหละเออต้องพลิกขึ้นมาครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนึ่งสองปึ๊บ
มาครับผม อึ๊บอุ้ยหนวดด้ำ
โอ ยหนวดดำมาจากไหนไม่ใช่ข้างขึ้นนะฮะ
อ๋อ
ชื่ออะไรไม่รู้ ไออะไรวะทางเองกูเออทางอะไรคังคังอะไรเนี่ยเอา
ไม่รู้ครับ อืม เก่งไหมครับตัวนี้เก่งไหมครับ
ทาง ก็เก่งครับเก่งมากด้วย
อ๋อ
ต้องลุมหลายคนนะครับตัวเนี้ย ข้างขึ้น
แล้วข้างลงล่ะครับ
ข้างลงก็ ครับ
เออค่อยว่ากันครับผมข้างลง
ข้างลงก็ข้างแรมครับถ้าข้างแรมครับ นะเอานะเอานะ
ข้างแรมก็ลอยกระทงครับ
ฟืบปึ๊บ ถ้าใบที่พิเศษเนี่ยข้างหลังมันจะมีสัญลักษณ์อะไรป่ะ
ไม่มีครับผมแต่ว่ามันจะเป็นข้างหน้าครับมันจะเขียนไว้เลย
ไม่มีใช่ไหม หนึ่งสองปุ๊บ
โอ้ย
ทันจิโร่กำลังหมึนนะฮะทันจิโร่กำลังหมึน
กำลังเห
กำลังหัวร้อน
ใช่ครับผมอันนี้น่าจะเป็นภาคใหม่นะครับใช่ไหมครับดูจากอาร์ตดูจากอะไร
อืมใช่ใช่ใช่ภาคไหนภาคภาค
อืม
ภาคตอน น่าจะตอน
หมู่บ้าน
ใช่เหรอไม่รู้อ่ะตอนสู้กับทางกูหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้
เหมือน
จำฉากไม่ได้ไม่ใช่ FC อะไรขนาดนั้น
ใช่ครับผมถ้าเป็น เต๋เขาจะรู้ครับ
อ่านะเอานะ
อากิระ
ปึ๊บ วันเดือนปีอ่ะเออเอ้ยเอ้ยโอ้ยการ์ดแล
ยุบเฮ้ยอะไรอุ้ย
เฮีย อะไรอ่ะ
แลเราครับผมอุ้ยตัวเดิมครับ
โอ้ยร่าง ทางยิงกู ร่างแยก ร่างแยกทางยิงกู เหลือกี่ใบเนี่ยชิบหาย
เหลือเยอะเยอะ เยอะอยู่เยอะอยู่
เดี๋ยวใจเย็นทีใจเย็นที ใจเย็นทีเด้อ
นะครับ
เอานะ หนึ่งสอง ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ
อุ้ย
้
อันนี้
ยใครไม่รู้ครับ
เสาหลักลม
อืม
เนงูมิเอ้ยไม่ใช่
อ่ะ ไม่ใช่เมงูมิครับผมเมงูมิมัน อย่าขยับครับ
ฮะ
หึ
ใช่เหรอ
มาครับผมตัวต่อไป โอ้เริ่มเกลือไหมครับเนี่ย
เริ่มเกลือเริ่มเข้าเนื้อ ฮึบ
แต่ถ้าได้ ultra rare ตัวหนึ่งก็โอ้ยทันจิโร่อุ้ยสวยนะ
อุ้ยทันจีโง่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวสวยนะครับอันนี้ใบที่เท่าไหร่ครับเนี่ย15ครับ
15ฮะทั้งหมดมีประมาณ1 ล้านใบ
1 ล้านใบครับ
<laughs> ขนมแบงพัด1 ล้านห่อ
ใช่ครับโอ้
แกะยากซะด้วย ที่ยังไม่อยากถอดถุงมือเพราะว่ามือผมเหี่ยวนะเฮ้ยหยอก เดี๋ยวว่าเปื้อนการ์ดนะเผื่อได้การ์ดแรมาเผื่อฝุ่นเปื้อนนะ
อืม มือ มือเหี่ยวนี่ไปจกอะไรมาครับ
<laughs> ไม่ได้จกครับเอามือแช่ในน้ำนานครับเพราะที่ชอบอาบน้ำฮะ
อ๋อ อ๋อ
เอานะ
นึกว่าไปจกอะไรมา
เอานะหนึ่งสองสาม อุ้ยการ์ดตั้งเลยว่ะ
ปึ๊บโอ้ ย อิโนสุเกะ
ไม่ใช่
อ๋อ
นี่มันแฟนทันจิโร่ด้วยว่ะ
อ๋ออ่านว่าอะไรครับผมคันดาวนะครับผม
คานาโอ
อ๋อคานาโอ
คันดาวอะไรอะ ดีไม่ใช่กอไก่เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นดำดำ
เนี่ยครับ ถ้าเป็นกอไก่เป็นอะไรครับ
คันดา เอานะหนึ่งสองปุ๊บ อุ้ย
อุ้ยตัวเดิมอีกแล้วอุ้ยใครอ่ะ
อุ้ยตกใจ ไม่ใช่ เกนยะเกนยะ ทำไมเหมือนได้เกลือๆวะเกนยะ
อ๋อ
เหลือกี่ใบเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่เว้ย
ได้อยู่แปลว่า
แปลว่าได้อยู่ละของจริง ผมมีเซนส์ครับไม้เนี้ย
ไม้นี้ด้วยนะ หนึ่งสองปุ๊บ อุ้ย
โอ้ยโอ้โหสวยว่ะ
อุ้ยมิสุริ
ใบที่25ครับผมใบนี้
ทั้งหมดมี10,000 ใบ
ครับผม ไม่ครับมันเป็นเรียกว่ามันเป็นคอลเลกชันมันเก็บไม่ครบ
อืม
อืม
อีกอย่างที่เรียกเขาเรียกว่า conductor
อืมที่แปลว่าความเป็นจริงนะครับ
ความเป็นธรรมของไทยเรา
ใช่ครับผมมาครับผมใบที่
มา ใบต่อไป หนึ่ง
จะได้หรือเปล่าครับ
สองปึ๊บ โอ้
โอ้ยหนวดดำอีกเลย
ยตัวเดิม <laughs> ฮังเทงู ยาวเฟื้อยเลย
มาบ่อยยังวะ
ฮังเทงูยาวเฟื้อยเลย
มาบ่อยยังวะ
เอ้ยชิบหายแล้ว เผื่อ spoil เมื่อกี้
นะครับผม
หนึ่งสองปุ๊บ โอ
อื้
ยเหลืองว่ะตัวเดิม
ม พี่น้อง
กินยะ
พี่น้องกันเลยกับอันนั้น
กินอสูรนะตอนนี้ กินยะกินอสูรได้รับพลังอสูรเฮ้ยอะไรอะไรสีอะไรเมื่อกี้
อืม
กูว่า มันคล้ายๆกับตัวนี้วะกูเหมือนกูเห็นแวบๆ
เออแต่ว่ามันเป็นฟอยล์มันก็ได้นะ ดูดิ
วันเดือนปี
หนึ่งสอง
อุ้ย
อุ้ยสวยนะ
มุยชิโร่
ใบที่เท่าไหร่อ่ะ
ใบที่24 อ่ะ เดี๋ยวขยะเต็มเลยเว้ย มาต่อไป ปึ๊บหุยใบนี้มันแบบฉีกปั๊บ พอดีปึ๊บเลยนี่ไง
เหลืองครับตรงนี้เหลือง
เหลืองจริงครับข้างหลังเนี่ยเหลืองจริงแล้วเปิดมา
โอ้ยทันจิโร่
ต่อสู้ กับฮังเทงูนะเนี่ยจำได้มีมังกรน้อยอยู่ ทันจิโร่ร่างนี้
อ๋อ
อะไรเนี่ยทำไมสุ่มได้แต่
กลิ่น
ตอน
กลิ่นเริ่มมาแล้วล่ะ
กินเหลืองวะ
อืม ultra rare สักตัวก็ยังดี
เหลือ ง
ultra rare สักตัวก็ยังดีไม่ต้องเอา secret
กินเหลืองว่ะ
การ์ดฟอยล์สักใบก็ยังดีเว้ย
หนึ่งสองสาม โอ
โอ้
ย
ก็จะใบแรกเลยวะคาริโร่อะ
ใช่
หนึ่งป่ะ
หนึ่งเลยอ่ะหนึ่งเลยอ่ะ
เออดีนะหายากอยู่นะ
เอาหาคิดว่าหายากก็แย่เอา
เออ
<laughs>
มาครับผม
คุณปอยคิดว่าตอนนี้เลยเกลือไหม
<chuckles> ไม่รู้ครับ แต่ที่คุณกินไปขนมมันไม่แน่นอนครับหวานครับขนม
ไม่ได้เรือครับ หนึ่งสองสาม
มาครับ
อุ้ย
อุ้ย
ซาเดมิ
อีกแล้วครับผม
ตัวซ้ำเยอะนะ เล่นไป เหลือหลายใบเหลือหลายใบเหลือหลายใบ
เออ
speed เลยไหม speed เลยไหม
เริ่มเหลืองครับผม
หายแล้วแกะยากซะด้วย โอ้ย
สาม
ใบแกะยากเนี่ยน่าจะได้ดี ปึ๊บ
ใช่ครับผม
วันเดือนปีปลาหลุนคนเลยสีไม่ได้เด็ก อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยตัวนี้เก่งนะเนี่ย
เกียวเมเกียวเมเสาหลักอันดับหนึ่ง
อืมแต่ตายนะครับ
ใช่ครับตอนจบเอา spoil
spoil เลยครับไม่สน
<laughs> ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วมั้ง
ใช่ครับ
บอกคนไม่ดี spoil
มาครับ ผมว่าคุณต้อง
ปึ๊บ โอ้ซินเอสู
อุ้ย มูลาดนะครับผมตัวเนี้ย
มูลาดก็มูลาดก็มานะ
ผมว่าคุณต้องเปลี่ยนคำพูดนะครับเป็น A B C นะครับผมเปลี่ยนแทนเลย
ฮะอะไร ABC วะ
ปุ๊บ มันจะได้หมานไงครับ คุณพูดหนึ่งสองสามไม่ได้ครับต้อง one two three หรือ A B C เท่านั้น ลองดูครับ
A B C อุ้ย
นั่นไงทันจิโร่ล่างปานตะวัน
อูร่างค่านี่แล้วเนี่ย ทางเชียงงูเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้ยมัน เปิดมาจะครบเนื้อเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> เปิดมาจะครบตอนหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> ได้แบบเดิม
เอามาต่อกันเรียกเป็นตอนนึงได้เลยอ่ะ
ฮึบ
เนี่ยเริ่ม
ชิบหายแล้วกลายเป็นรอยดูดิคัตเตอร์กรีดเมื่อกี้ชิบหายแล้วขอให้ใบนี้ใบเกลือแล้วกัน
เหลืองว่าเออ โห อืม
เนสโกะร่างนม
โอ้เนซุโกะ
ใหญ่
ครับผม เนซึโกะครับผม
สบายใจ คนที่ไม่กินข้าวก็เอาข้าวมานั่งกินก็ได้นะ
ใช่ครับ คนที่กำลังกินข้าวอยู่ก็ขอให้กินให้แบบไม่อร่อยนะครับ
อร่อยดิ
เอออะ โอ้ยตา
มิสซูรี่แล้วมิสซูรี่มิสซูรี่ สวยนะ
สวยนะ
ไป อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยดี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 เด้อดีดีเด้อ ดีดีเด้อ
เอาต้าแรก็ได้ครับผมใบฟอยใบเฟย
เออ ต้องไปหามาจากไหนเนี่ยหามาทั่วประเทศไทยเลยซื้อจากโรงงานผลิตเเคมปัสเลยไหมเนี่ย
แคมปัสจักรดิงนะครับผมชื่อเต็ม
เออ หนึ่งสองสาม
โอ้
อุ้ย
ยอีกแล้วครับผมแม่งซ้ำเยอะจัด
คานาโอะนะคานาโอะ นะฮะ
พิโนชิโอนะครับผม
พินอคคิโอ
ครับ
เดี๋ยวนะ
เริ่มเหลืองแล้วครับ
อุ้ย อุ้ย ตกกระจายหมด
เอาตาแรกสักตัวเอาตาแรกสักตัว
โอ้
ปึ๊บโอ
เกียว้เมยอีกแล้วเกียวมีอีกแล้ว
ยแต่ได้นะทีเนี้ย
แต่เราได้เกียวเมเกียวเมียไม่ใช่เราได้
คนละอาร์ต แบบคนละอาร์ตคนละอาร์ต
อ๋ออันนี้
อืม หนึ่งสองสามอ่ะตัวแรครับผม
อุ้ย
แรแต่ว่าไม่
สองอันนี้ติดกัน
มันก็ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยหรือต้องเปิดพร้อมกันเฮ้ย
ใช่เหรอเทคนิคไหนเนี่ย
เฮ้ยเออ
เทคนิคไหนเนี่ยเดี๋ยวนะขอกรีดก่อนแล้วกัน
อาจจะมาแบบคู่รักเออเนี่ย
คู่รักเหรอ
ใช่เนี่ยแล้วมึงก็เอาแล้วมึงก็เอา
กู มิซูริกับนั้นเหรอ
มึงก็เอาสีเหลืองประกบกันทีนี้เออ แล้วก็เปิดลุ้นลุ้นเหมือนไพ่อะ
อ๋อฉีกทีละใบใช่ไหม ทีละใบแล้วก็
เออลุ้นเหมือน เออ ลุ้นเหมือนไพ่แล้วมึงก็ไปใส่ซาวไอ้นักคอมเอาไอ้เหี้ยซาวเล่นไพ่อะเออ
<laughs> เอาละอันนี้ก็คว่ำก่อนนะ
เออ
นี่ก็
มาครับผมอันนี้เป็นแพ็คคู่นะมันติดกันมา
คว่ำนะ แพ็คเป็นแพ็คคู่รักนะแพ็คนี้ เอานะ ฮึบ ฟื
ไปแรกครับ
บ ชุบโอ
ไปแรกครับ
้
อุ้ยเบอร์สองเบอร์สอง
ยเหลืองว่ะ
เฮ้ย
ใช่
ได้นะ
ได้แปลว่า
แล้วก็ แล้วก็มึงเอาเนซึโกะไปไว้ข้างหน้าไปไว้ข้างหน้าเห็นไหม เอาเนซึโกะไปบังตรงนั้นไว้
ได้ละได้ละเออ เฮ้ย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 
เออ เฮ้ย แล้วะเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มันรูปงูอ่ะ ใช่เหรอลายอะไร เฮ้ย
อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ เอาละ หนึ่งสองสามโอ้
ฟอยหรือเปล่า หนึ่งสอง
คุณรู้ว่าลายอะไร
หนึ่งสองสาม อุ้ยแต่ว่าได้เลขเดียวนะเอาดีดีอยู่เด้อ
นึกว่าลายอะไร
อืม เฮ้ยเอาเนซึโกะไปแยกไว้กับทันจิโร่เลยตัวมันหายากอยู่
อ๋อมันเลขมันน้อยใช่ไหมโอเคเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยพี่กับน้องเนี่ยหนึ่งสอง
ใช่ใช่
อ่ะนี่ไปไกล
ใช่ครับผม ไม่สวยแถมยังไม่น่ารักด้วย
ๆเปิดสองไหมตอนนี้หรือยังไง
เปิดหนึ่งเหมือนเดิมครับผม โอ้มึงไม่ได้ ultra rare เลยเหรอวะไอ้เหี้ยดวงอย่างกุดไอ้เหี้ย
<laughs> มันซื้อจากอันนี้ไงร้านปกติอ่ะมันหายากอยู่แล้วเออพึบ มายากลนะ
ปึ๊บอะไรอ่ะ อัครการ์ดเหี้ย
เฮ้ย โอ้สวัสดีจ้า
โอ้ ยไอ้
<laughs> พนมมือพรหมนครอยู่เว้ย
เปาวุ้น
สองอันนี้ติดกันนะ
สองหลักอันดับหนึ่งตัวจริง
เฮ้ย มีเทคนิคอะไรไหมคุณปอ
ที่หนึ่งแล้วมีครับมี
เทคนิคอะไรครับ
อ่าคาถามหาเทพครับ
มาเทพอะไรเอ่ย
มหาเทพคนชนเทพ ครับ เอางี้ดีกว่า
ฮะ
คุณถ้าจะได้ตัวแรคุณก็ต้องพูดท่าไม้ตายของตัวนั้นให้มาให้ขึ้นมาเออ
อะไรอ่ะ เอ่อ ผมแดนไร้เขต มาเปิด
อุ๊ยเป็นแบรนด์ไรเขตมาจริงด้วยเนาะไอ้เหี้ย
โอ้โห ผมแดนไร้เขต เคียวจูโร่เคียวจูโร่อ่ะ
เก่งนะตัวเนี้ย
เสาหลักอันดับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่
อืม
อันดับสอง
ตายไปแล้วครับผมตัวนี้ตายของจริง
โดนัทนะฮะโดนอากาศะลูกรักฆ่า
ใช่ครับ
ปึ๊บ อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาด้วยกันเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเลขเดี่ยวด้วยนะ
เข้ามาด้วยกันเหรอวะ
เออว่ะ สวยนะ
สวยนะ
แยกไว้แยกไว้บอลแยกไว้ไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ตัวเลขเดี่ยวอ่ะ
อ่า นี่เดี๋ยวหลายตัวอยู่นะ
อืม เลขเดี่ยวตัวแรงๆเงี้ยมีเยอะ
อืม
ไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่ง
มันหายากจริงอ่ะมันเคมปัสห่อเคมปัสแพ็คหนึ่งอ่ะไม่ได้แพ็คหนึ่งดิ เคมปัสมันผลิตกันทั่วประเทศไทยอ่ะมันผลิตกี่ล้านห่ออ่ะ อันนั้นหนึ่งหนึ่งสองสามปึ๊บ
อุ้ย
มูจิโร่ ตอนสู้กับเอไหอะ ปีศาจไหอะเออ
ไอ้ทองคำนะลำไย
<laughs> ปีศาจไห จะร้องเพลงไงให้มูจิร้องเพลงไหทองคำไง
อืม ต้องเบิร์ยูเดอร์อ่ะ
น้องดูก่อนดูก่อน
เหี้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้ยตอนทางจริงงูกำลังจะมานี่รู้ช็อต
อันนี้เหลือกี่ซองเหลือกี่ซองมารับดิ
เหลืองมาก ดู หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกซองสุดท้ายจ้า
หายแล้วหกซอง ไม่ได้เอาตาแลสักตัวก็ยังดีเว้ยการ์ดฟอยล์อ่ะ
เกือบใบละ30,000เลยนะถึงไหม
ไม่ถึงถ้าเอาตาแรมไปละร้อยอ่ะ
โอ้โห ใบลอยยังไม่คืนทุนเท่ากับกูซื้อขนมมาเลย
เดี๋ยวได้อยู่เก็บไว้เก็งราคาไง
หนึ่งสองสาม
โอ
เอาไว้
้
ตอนสู้หังเทงงูเนี่ย เอาวะเออตอนมันบ่น โอ้ยดูซองน่าจะเหลืองว่ะ
เหี้ย เหี้ยดวงโคตรกุดไอ้เหี้ย
เหลืองจริงว่ะ หนึ่งสองสาม เอาแก
อืม หมดความหวังนั่งน้ำตาลีนมาไอ้เหี้ย
<laughs> ข้าวปลาไม่กินนั่งลินกินแต่เหล้าขาว
อืม
อ่ะหนึ่งสองสาม อุ้ยตอนเนซึโกะเป็นมนุษย์
ฮะเป็นแล้วเหรอ
มัน
มันพระอาทิตย์ได้
เออ โดนพระอาทิตย์ได้ โอ้
มีการซีซี
ยเหลือสามใบแล้ว โอ้ย
โอ้ยสวยนะ
เอามานี่ เอามานี่ เนี่ยจะครบเรื่องหนึ่งแล้วครบตอนหนึ่งแล้วเนี่ย ตอน
อืม
<laughs> อะไรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบอะ จะครบตอนหนึ่งแล้วเนี่ย
เออ
ยังไม่ได้สักโตเลย
เนี่ย
แต่ถ้าคนใจดีแบบอยากขอซื้ออะไรก็ผมก็เปิดรับนะ ใบละพันเงี้ย
ติดต่อได้นะครับหลังไมค์
เดี๋ยวซื้อเนี่ยใบเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ย
เออ
<laughs> โอ้
โอ้ยหัวดำอีกแล้ว
เนี่ยได้ครบเรื่องหนึ่งจริงๆเนี่ย จะตั้งชื่อคลิปดีกว่าป่ะว่าเปิดการ์ดแคมปัส <laughs> ว่าหมู่บ้านช่างตีดาบ
อืม
ใบท้าย ใบท้าย โอ้ไม่มีทรงเลยว่ะหรอ
มึงต้องเอามันไปตบกับซันดิโร่กันด้วย เผื่อได้มุซันไง
ตัวไหมนี่
เออเออ เออเออ เปลือกเมื่อไหร่เหี้ย
ทำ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  เหลืองว่ะเหลืองจริงใบนี้ ดูข้างหลังก็เหลืองเหลืองอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ เป็นฮีโร่
ผลประกอบการ
ใบแรก หนึ่งอันดับหนึ่งอันดับสอง น้องสาวน้องสาว
อันดับสามไม่มาว่ะไอ้เหี้ย
มันมีเลขคี่อย่างนี้นะ เนี่ยเลขคี่เยอะอยู่
เยอะอยู่ แต่ว่าเลขที่มันเลยให้หนึ่งสองสามสี่นะเอ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ ไอตัวไฟอ่ะ
มีการซ้ำด้วยนะ พูดว่าเกลือไหมก็เกลือนะเกลือมาก เนี่ยครบจะครบตอนหนึ่งแล้วเนี่ยภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ย <laughs> โอ้
โอ้โห ถ้าอยากให้มี EP 2ขอ1,000ไลค์ครับ
ใช่ครับขอ1,000 ไลค์
ขอ1,000ไลค์เดี๋ยวผมจะซื้อมาสัก1,000ซอง
โอเค
จะจุก
จะซื้อมาไหนครับมันซองไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
จุกจุก ยังไม่หมดหรอก1,000ซองหาเอา
อ่ะ สำหรับวันนี้นะฮะมาเปิดการ์ดเกลือให้ทุกคนดูได้ดูครับไปลุ้นกันนะฮะ
ถ้า 1,000ไลค์
ก็ นะฮะ อาจจะผมอ่ะ ก็เจ้าของช่องอาจจะไม่อยู่สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะพอดีไปทำงานต่างจังหวัดนะฮะ ก็เลยแบบอาจช่องอาจจะร้างนะฮะก็ขอโทษ ผู้ที่ติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็
แต่อาจจะไม่ล้างครับผมเดี๋ยวมี
อาจจะไม่ล้าง
spy ครับผม
ใช่ครับอาจจะมี spy นะอาจจะมี spy แต่ไม่รู้ว่าใครนะจะมาปฏิบัติหน้าที่แทนช่องผมสักครู่สักคราวหนึ่ง ไม่รู้นะทายเอาน่าจะเป็นใคร
ใช่ครับ
แล้วก็ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคอย support ผมมาตลอดนะฮะคอย กดไลค์คอยเม้นต์คอยไลค์คอยดูชักทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะฮะ คลิป short คลิปอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเจอกันนะฮะอีกอาทิตย์2อาทิตย์หน้านะฮะ อาจจะมี spy มาลงคลิปก่อนก็ได้ฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าครบ1,000 sub สุ่มแจกครับสองตัวนี้
ใช่ครับ <laughs> ไม่มีใครเอาเหรอวะ
เอ้ยอาจจะมี
<laughs> เหรอ ใบแรกนะ
ไม่รู้เหมือนกัน อืม
ไม่แน่ว่ะใบอันนี้อันดับหนึ่งเลยเนี่ยไม่แน่ว่ะ
อืม
หรือว่ามีอันดับหนึ่งประมาณ10,000 กว่าใบไว้เนี่ยเขาทำหลอกเด็กก็ไม่งั้นอ่ะ
ไม่รู้ มันเป็น number one มันเป็นเขาเรียกว่า
อะไร
การ์ดใบแรก
เหรอ
ของการ์ดใบแรกของซีรีส์
อ๋อ
ปีแล้วที่ได้อะ
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกผู้ชมท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ โอเคครับคุณป๋อครับมีอะไรจะฝากก่อนไหมครับ
อ่า ขอบคุณครับผมไปครับจบคลิปได้เลย
ฮะ <laughs> แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
ไปครับผมสวัสดีครับเจอกันเมื่อชาติต้องการนะครับผมอาจจะมีสปายไปลงคลิปนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายเจอกันจ้า
But tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.